และนี่คือกับดักทางจิตวิทยาของ IKEA ที่ทำให้คุณยอมควักเงินจนกระเป๋าฉีกอย่างเต็มใจ มีอะไรบ้างไปฟังกันครับ กับดักที่ หนึ่ง โซน Open Wallet First impression แรกเนี่ยนะครับที่คุณจะเจอเมื่อคุณเข้าไปที่ร้าน IKEA เนี่ยคือสินค้าที่ราคาถูกวางรวมกันอยู่เยอะๆเลยครับในโซนที่ชื่อว่า Open the Wallet ซึ่งมันจะเต็มไปด้วยสินค้าราคาถูก ถูกจนความรู้สึกที่คุณได้เนี่ยนะครับคือเฮ้ยทำไมที่นี่มันราคาดีขนาดนี้เนี่ยหลังจากนั้นสมองของคุณเนี่ยนะครับก็จะจดจำว่าที่เนี่ยมันมีแต่ของถูกคุ้มค่าน่าซื้อทั้งนั้นเลยทันใดนั้นเองครับกระเป๋าตังค์ของคุณก็จะเริ่มเปิดในทันที และพอคุณเริ่มหยิบของสักชิ้นหนึ่งขึ้นมาเนี่ยนะครับทีนี้มันก็จะเริ่มหยุดยากแล้วครับกับดักที่ สอง เขาวงกตถ้าคุณเคยหลงทางใน IKEA เนี่ยนะครับก็ไม่ต้องตกใจไปครับเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ IKEA เนี่ยเขาตั้งใจออกแบบทางเดินมาให้เหมือนเขาวงกตเพื่อให้คุณอยู่ในร้านนานขึ้นแทนที่คุณจะเข้ามาในร้านเนี่ยนะครับแล้วก็หยิบของที่ต้องการแล้วก็ไปจ่ายตังค์ได้เลยไม่ครับที่ IKEA เนี่ยคุณจะต้องเดินผ่านสารพัดสินค้าที่ display ไว้อย่างสวยงามน่าซื้อสุดๆเลยครับและกว่าที่คุณจะเดินไปถึงสินค้าที่คุณตั้งใจมาซื้อจริงๆเนี่ยนะครับของก็เต็มรถเข็นไปหมดแล้วครับ สาม ไม่ได้ขายแค่สินค้าแต่ขายความรู้สึกสำเร็จเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ของ IKEA เนี่ยนะครับส่วนใหญ่คุณจะต้องเอากลับไปประกอบเองที่บ้านใช่ไหมครับและเมื่อคุณได้ลงแรงประกอบด้วยตัวเองแล้วเนี่ยคุณก็จะรู้สึกภูมิใจว่าเฮ้ยนี่ข้าทำเองนะซึ่งกลายเป็นว่าแทนที่ลูกค้าจะติดใจกับแค่คุณภาพหรือว่าราคาของสินค้าเนี่ยนะครับพวกเขากลับติดใจความรู้สึกของการทำอะไรบางอย่างสำเร็จอีกด้วยครับ สี่ Happy Ending IKEA เนี่ยเขารู้นะครับว่าในทางจิตวิทยาเนี่ยมนุษย์จะมีสิ่งที่เรียกว่า pain of paying หรือความรู้สึกเจ็บเวลาเสียเงินครับดังนั้นตรงทางออกของ IKEA หลังจากที่ชำระเงินเสร็จเนี่ยจะมีตู้ไอศครีมที่ตั้งใจขายขาดทุนอยู่ครับราคาประมาณ แปด บาท มันคือกลยุทธ์ที่ IKEA ใช้ปลอบใจให้คุณอารมณ์ดี เวลาที่คุณได้ของหวานในราคาสุดคุ้มเนี่ยนะครับสมองของคุณก็จะจดจำไว้ว่าที่ IKEA เนี่ยของมันถูกจังเลย ทีหลังต้องมาอีก ห้า คือกลยุทธ์ที่เรียกว่าไหนๆก็มาแล้ว คุณเคยสังเกตไหมครับว่า location ของ IKEA เนี่ยมันมักจะตั้งอยู่ไกลนอกเมืองแทบทุกสาขาเลย กว่าจะขับรถมากว่าจะจอดรถเสร็จมันก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงแล้ว ดังนั้นไหนๆมาแล้วอ่ะจะกลับบ้านมือเปล่ามันก็กระไรอยู่ใช่ไหมครับ สุดท้ายยังไงยังไงคุณก็ต้องได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านไปแน่นอนครับ